ลืมอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่าลืมลืมลืมโอเคไปมาแล้วไม่มีที่ตีแล้วมาห้ามยืนนะทีนี้เพราะหันไปทีไรจะยืนลำบกพวงแบมบูเจมส์หนึ่งสองสามคนไปด้วยกันครับสตารฟอร์เวิร์ดเล็กเอลลอีซี่แบ็ควันมอร์ทัมเส็บนิ้วองขวาเส็บพูยิวเสิบนีเทาเลป ล็อกเอลล็อกชาร์เซ่และโป้เจนดับเบิลไซด์อีซี่เบคเทิร์นสิบแปดพาวเวอร์เล็กเอลอีซี่เจนแม็กวันมาชามสเตปยูสเตปฟูฮิวสเตปมีเทลไลท์ล็อกแม็กแอนด์ล็อกแม็กชาร์เซ่แอนด์ชาร์เซ่ลีเทิร์นดับเบิลไซด์อีซี่เบคเทิร์นนัมเบอร์ทู kick back. Mambo. Mambo, step back. One, two, sasa, Look. Mambo, walk back. Kick up two, hip Hip Baby. And turn. Kick back. Mambo. Step back. Hup, hup. Sa sa. Kick me. Mambo, chết, walk back. Kick do do hip Baby b o ็อกส step air back ล็อกเป็นตัว L return single side 10ทิ๊กเปิด kick off ต one more jump back step back s t n p back turn lock and lead s e r v way leg c u r n L lock L return single side 10ทิ๊กเี่ยสามล็อกเลยนะวันนี้ รับหนึ่งแม็กถอยหลังโทนี่2 3ขวาหมุนลัอกซ้ายเทินอีซี่เซอร์วีเล็กเกอร์เอนเทินตัดเต็มทัดบูเจวอีซี่อีซี่แบ็กเซ็บยิวเซบิวทูตัดเต็บนี้ออกซ้ายล็อกสลับด้านหน้าหนึ่งาเซ่สลับหน้าซ้ายหมุนดัพเบิลไซด์อีซี่วอล์ d แอนด์แบ็เทิร์น เตะทัพ o w a r บล็อกเอล easy เตะแบ็กอุ้ยวิวบอลบอลเนนี้ออกขวาลักสลับหน้าชาเซสลับขวาเทืน double check, easy, a n d back turn, บล็อกสอง c k e c back, n u m b e n m b e r ชาแบ็กครับผมซาซาไปด้านหน้า1นและสอง n m b e r ชาเทืน walk lòng, kick tu, Nhịp lần na 2 baby, chị turn chị tu, Hey tu, chị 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 kick chị tu, chị Baby chị L Lock tu, Lee Single chík chík. ลิ้ิ k คอขึ้นีกนงแม่เซ็ตแบ็กถอยหลังโพนี่แบ็กเจนล็อกและเทนกีตี้เซเว่นเลคเทอร์เทนเซ็ตแอลแล็กล็อกเอลปวตเทนสิงเกิลไซค์เซ็ตพิกลิ้ิกคอ up one two one two แบ็กถอยโพนี่โพนี่เจนล็อกนด์เทน เซอร์วิสเล็กด e ูหนึ่งสองเล็กเอลอีซี่หลังอีกหนึ่งเจ็ดนิ้วตัดเจ็บโฟนนิ้วเจ็บนีล็อกไว้ขวาชาเซ่ขวาซ้ายหมุนดับเบิลแท็บอีซี่วอล์กและอีซี่แบ็กเดินเจ็บพัดโฟทามเล็กเอลอีซี่แบ็กวันหมอน เส็บหิ้วออกซ้ายครับตัดเต็มทู้ิ้วก่อนก้าวยกเข่าขวาล็อกสลับด้านหน้าแจเซีสลับหน้าสวยขวาหมุนดับโบิปุ่ต้องปีที่หลังบอกสองทิชช์แบ็คแมมโบกขวาจัดชาถอยชาซาต่อหนึ่งสองแมมโบจกจ้าเทินชิกวักแบ็คไปไหนฮิปสองเบบี้ วควดเพิร์ิกแบ็กแมมบูแมาบูชาถอยถอยตา้าต่อเนื่องเมมบูชาและเพิร์นจิกวอล์กถูกต้องเฮีเฮ้ยเบบี้เพิร์นพักสามสิบอหลังล็อกเป็นตัวแอลมีเพิร์นสิงเกริรลไซส์สิบจิกเพิร์นิกคอร์ูอัพ one more turn เส็จแกรกสอยโทนี่ตูดีวันล็อกแอนเทิร์เซี่เซเว่เล็กเค้าแอนเทอร์เลยแลหลังสวยล็อกเป็นตัวเอหมุนด้านขวาฮันะฮันะฮันฮ,นฮ,นฮ,นฮนชิคหมุนชิคล็อกขึ้นมาหนสองอย่าลั่นอลั่นไละโทนี่โทนี่หมุนด้านขวาล็อกแอนเทิร์ต่อใส่อเอวหน่อยแล้วเล็กเค้าแอนเทเอ่เปี่ยนพัด เล็กเอลอีซีอีซีหลังส0นิววสศนี้เทเลบล็อกแอนล็อกชารซ่แอนชา์ซ่ลีกเดับเบิลอีซีแอนแบ็กเกอรเาแล็กเอลอีซีแบดวันมอเศษนิวเศูฮิวตัดเศบนี้ออกขวาตงล็อกแบ็กซ้ายและขวา การซี 4, ซ้ายและขวาสำหรับบุนด้านขวาดับเบิลแทมถูกต้องจากมือที่หน้าและหลังบงคคลบมมบมมบาา็อกสองที่คแบบแ,คแคบแบ็กแมมโบ่ขวาแมมโบ่ชาดาวดูตาหาไปด้านหน้าหนึ่งแมมโบ่ชาเทินชิกวอล์กลงชิกสองที่ิกสองเบบี้เซนเนอร์จิกแคบแมมโบ่ชาดาว ซาซาเฮ้เฮ้แม่โคชเชอร์เจ็ดสิวอกแบ็กดูอัพดูนิฟเบบี้เอนเทนปัเซตต์แบ็กล็อกเอาไซส์สิงห์เจ็ดสิบลีเวตจิกบัตูหนึ่งสองเจ็ดไหลโบดี้เอ็นล็อกแอนด์เอ็นสวีสวีลิเกอร์ ตัดเป็นเอลังล็อเป็นตัวเอลหมุนด้านขวาซิงห์อรบเซฟติเทิกอหนึ่งสองหนึ่ทัดไปฮอนนี่2หมุนขวาล้วเทินซวีซเวีเล็กเทิร์นเ็บทัดโอเคแล้วต่นในนาทีจ้า นัมเบอมาทำไมเตรียมหวานนะหวานนะบ็กสี่นะไปมาแล้วหมุนได้นะหมุนได้นะเตรียมหกสเก็บไว้สับปีดคัดละเทือนตบสี่เ็สองหมุนด้านซ้ายนําบขวาโอเคหรืยังรล่วังสี่สคลิกอัลลาต่อคลิกแบกอีกหนึ่งสสามนำบร์บสิคเตรียม พลิกอัลล่าวช้าถอยหนึ่งหมุนซ้ายล็อกแบงค์นัมเบอร์เบสิกค,ครับเตรียมจับเสติปขึ้นมาใหม่เสติปเบสิก Basic. นัมเบอร์เอามารวมใหม่เก็บไว้สับปีดกดขวาหมุนจิงเกิลสองหมุนด้านซ้ายวาดขาช้าถอยหมุนล็อกเอคบีนัมเบอร์เบสิกถูกต้องเอาละมันละพระเจ้าค่ะ อาเซนเบอสิบกิ่งหนึ่งเสียงตัวละอ้วนชัดช้าไปเลยหมุนซ้ายล็อกแบ็กเข้าฟองโอ้โหแมโบกิ่งมากเอามาร่วมไวรุ่นจ้าโองสี่ก็บไวส้สป,ปีดวัดแบ็กแอนเพิร์นซิงเกิลไซส์สองหมุนด้านซ้ายวัดขาชัดช้าไปหมุนมาล็อกแบ็กแหมโบ ไอสวินเธอได้เธอเนะี่ยเมื่อกี้ผมออกเบสิกให้เห็นหน,หนี่เลยไอที่ว่าสาวิงเตรียมข้าหนึ่งชาชาเธอเลยหมุนด้านซ้ายล็อกแบก็คแนมโบนะเราจะต่อด้วยชัดๆเธอแบ็คนะครับหวานเลยนะเก็บไว้สปีดคล็อกเทิร์นซิงเกิเเลเทิร์นลีเวอร์อัลลาวชาถอย

เอามายอมายละว่าเซตีมม่ติบีกีซี่แบ็กบ็อกเบอร์หลังบ็อกเึ้ร์เนมโบเอาอละใกล้ครบแล้วเอามาเร่มใหส่สามเกฟไวส,สป,ปีกอร์ลีเจวิงเทนลีเวอนอลาชาลีจะ,จะ่าเนกนลีเวร์ีกีซีแบ็บก หนึ่งปุ๊บมาล็อกปุ๊บสี่สามแมมปูปูสี่เมืนไหมมืนไหมไม่มืนไหมเอาเอาไหมเตียงเตียงชีกแมมบูระวังปุ๊บปุ๊บมันจะได้ไม่เหมือนเดี๋ยวเพราะว่าท่านี้ใส่ให้ดีกว่าเตรียมตัวโอ้ สี่คลิก a น l o w คลิกแบ็คสองหมุนด้านขวาชาช่าหนึ่งล็อกเตียงเตียง Number a l l o าแบ็คสองหมุนมาชาเ่และโจวิทแ u m โบนั่นแหละละอว์โปงสีตัดเต็มทิกขึ้นมาแ u m โบทีนี้เอามาดูตัดอันชาชาเซนแบ็คออกก่อนนะอย่าเพิ่งจำนะ เอาจำมาสักครู่โอรีเจฟสปีดคอร์ดและเทนสวิงลีววนอลาวแบ็คทูซามหมุมนดัานขึ้นจะซีออกสวิตหนึ่งแอมโบซสายเลยโอเคด้า okay. น,นหลังนะด้าน,นหลังนะเตรียมตัวค่ะเราจะขึ้นด้านบนแล้วทีนี้ไหลด้วยกันละวันอีกีวิตแอมโตรียม สี่สามนัมเบอวีเดินนัมเบอร์พบแล้วจ้าเอฟบายสปีดคอร์สหนึ่งสวิงแบ็คลีเวทอัลลาวทิกเก็ตสองหมุนด้านซ้ายจาย้าจเซะขวาจ้ามิดลงทีวิดึ้งทีวิต่อเนื่องหมุนมาสปีดคอร์สหนึ่งเดินซิงเกิลสองหมุนด้านซ้าย อันเล่าคลิกแบกสอหมุนขวาจะเซสายสวิตลงหลังคลิกเดินกลับทีเวีต่อหมุนขวาเจ้ไอสลับคอรหนึหมุนไส์สอหมุนขวาวาดขาขาหลังสองหมุนด้านซ้ายจะเซ้หนึ่งสวิตลงทีวิีขวาขึ้นทีวีและขึ้นน้ำบูโอเคหนึ่งสองสามสี่ไปด้วยกันครับผม รอบแรกทวนก่อนแลว้ววฟโรเสร็จทับลงมาแล้วเล็กวอี e a s เดี๋ยวเราไปวิง่งวิ่งเลยนะยิ้วยแต่2เสร็บมีออกด้านซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายชาซีสองหนันซ้ายหมุนดับเบิไซส์ easy walk back เชเสร็บทับ o อ e r เล็กเอล easy back เส็ยุ๊ จะโทรหิวจะจ r มีเธอไลฟ์ล็อกแอนล็อกชาเซ่ดับโ One more เจิน Double b a c i s y and back เจิน Number t kick back Number Number ชาดาวดูซ่าซ่า f o r w a One more Number ชาเจิน Sit kick and walk back ดูขึ up ดูหิบ baby เจิน Kick up kick back นัมโบฮึชาแบัคฮดฮเล็โบชาัชิอสวยดหน้าสองเบบี่เดินสามแอลแบ็ล็อกเป็นตัวอลลีเพิ่มสิงกิเซฟชิกลีวัตชิกฟอรตัวอวันมอพเจแบ็โทนี่แบ็คเดิน ล็อกและเพิร์นเซเวเล็กเกอร์แอนเพิร์นเจบแอลแม็กล็อกเอลลีเจนดสิงกำไส้จิ๊กเจนจิ๊กคอร์ตฟูสุดยอดเวิร์มจำแม่นทับดาวฟูคุณี่แบกเจนล็อกดีเวิร์ดเจเวขวาเล็กเกอร์แอนเพิร์นบ็อกซี่เจฟไวสสปีดล็อกแบกหนึ่งไซส์สองดีเวิร์ดซ้าย allow back to ขวาหมุงชาเซ็โชวิตแบ็กชิคทีวิตทีเวเจนสปีสวยฟอตรีสวิงรีเวิร์ขวา allow back to ไตเดินจะเซ็ขวาชาวิตลงหลังชิคทีวิตพุ้นทีเวต่อเนื่องหนุนมาบ็อกงเสียบพัดเล็กเอ้าอีสี่หือหื ไหลลื่นไหลลื่นแต่ห่อเซนีออกด้านซ้ายล็อกสลับชาซ่สลับซ้ายเทินดับเบิลไซด์ีซีวอล์กแอนดีซีแบกนะเทครับผมเก็บทัดขึ้นสองเล็กเกเป็นตัวเอลดีซีเลินแบกวางหม้อเก็บดูเก็บดูบนี้ออกขวาล็อกแบกแอนล็อกแบกชาซีดับเบิลขวาเทินดับเบิลไซด์ b si a สีแบ็กบ็อกซ์ิกเด็บแบ็กและนัมเบอร์ตาดาวดูตาซาฟอร์เวิร์ดนัมเบอร์จะเท่าไรดูชิกบ็อกซ์ชิกอัพคลิปดูเบ็คกิ้งเดินชิกเด็บแบ็ยงมาไวรุ่นแข่งกับผมางล่ะชาไส้ตาซาไปต่ออีกหนึ่งนัมเบอร์ชเหมือนต่อเนื่องิกเดินลง D สองทบหน้าสอ Baby สองขวาเตืนอนล็กสามหลังล็อกเป็นตัว L มุนด้านซ้าย s ง n g l e back เสียชิกแอนพร์น c h i ร o p ู้ทหัวหมอกเจโนี่โนี่ us ุด e ายเรเเลขทนัอหลังล็อกเป็นตัว L ขวาหมุน s ิ n g ก e b a ่อ เด็บิกเพิ่มต่อพิกขั้นอีกหนึง่งเด็บไก่ใสเย็นโหมนี่โมนี่หมุน็อกหมุนกลับโบเวต่อเล็กเอิร์เพิ่มบัคซีเจ้าใบสลับคอร์ดลูตวีลีเวนตะเหลาแบ็คคู่ขวาหมุนจาเซ่แอนจโทวิตพิกิตทีวีขวาสะปี ซ้ายและขวาบนด้านขวาวาตหาหน้าแักสเดิน้าววตจิกทีมเออเออเออเจะาพูเจ็มากเลก้วงตาอีซี่หลันตาอีกหนึ่งสุดทุัขผมแต่สเจ้าเ้กรอบด้านซ้ายรับสลับหน้าอีกหนึ่งจัดสิสองอีกหนึ่งหม เดี่ยต่อที่หลังเศษัตูเล็กเอโอเคครับที่